เตรียมพบกับความสัมพันธ์ของเพื่อน ที่ข้ามเส้นจนกลายเป็นเพื่อนต้องห้ามใน OnlyFriends เพื่อนต้องห้าม มิว บุ๊ก เร ข้าวตัง และบอสตันนีโอ เป็นกลุ่มเพื่อนนักเรียนคณะบริหารธุรกิจปี สี่ ที่ต้องมาช่วยกันทำงานดูแลกิจการโฮสเทลในวิชาเรียนปีสุดท้ายก่อนเรียนจบ มิวเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวอบอุ่น มีมุมมองความรักเป็นเชิงบวก ไม่เคยเซ็กกับใครเลย บอสตันเห็นเพื่อนยังซิง ก็เลยแนะนำท็อป ฟอส คนที่ตัวเองเคยดีลให้มิว ความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้นเมื่อมิวกับท็อปเหมือนจะคบกันต่อ ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แบบ one night stand แซน เฟิร์ส นักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ปี สี่ ก็ดันมีเหตุให้ไปพัวพันกับความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงนี้ด้วย พอแซนไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเร แต่ใจเรกลับแอบชอบเพื่อนอย่างมิวมาตลอด และยังไม่เลิกจะหยุดที่แซน นิก มาร์ค พนักงานร้านไอทีได้ไปเจอคลิปลับในมือถือบอสตันโดยบังเอิญ นั่นจึงนำไปสู่ความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ระหว่างบอสตันกับนิก แต่เหมือนนิกจะทำใจไม่ได้ นิกเหมือนจะต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่บอสตันอยากได้แค่ร่างกาย บอสตันไม่พอใจที่ท็อปกับมิวเหมือนจะได้เป็นแฟนกัน บอสตันเริ่มทวงถึงความสัมพันธ์ที่เคยมีกับท็อป ต่างฝ่ายต่างไม่มีคำตอบ ท็อปเป็นหนุ่มเพย์บอย เปลี่ยนคู่นอนไม่ซ้ำหน้า ส่วนบอสตันก็ถูกเลี้ยงมาให้เชื่อในเสรีของเซ็กและร่างกาย ความวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคนหกคนจึงเริ่มต้นขึ้น ท็อป มิว บอสตัน นิก แซน เร ท่ามกลางภารกิจการจัดการโฮสเทลที่ต้องทำให้รอด ไม่ทะเลาะกันก่อนเรียนจบ ดูเหมือนเกมนี้ไม่มีใครอยากเดิมพันหัวใจ ใครต่อใครก็อยากให้ใช้แค่ร่างกายลงไปเล่นในเกมก็พอ รายชื่อนักแสดง เฟิร์ส คณพันธ์ปุยตระกูล แซน ข้าวตัง ธนวัฒน์ รัตนกิจไพศาล เร ฟอส จิรัชพงศ์ศรีแสง ท็อป บุ๊ก กสิเดชปลูกผล มิว นิโอไตร นิ่มทวัฒน์ บอสตัน มาร์ค ภาคิน คณาอนุวิทย์ นิก ลูกจันทร์ ภาสินี เพชรสุธี น้ำเชื่อม OnlyFriends เพื่อนต้องห้าม กำกับการแสดงโดย วิญญา จูคำศรี ทิชากร ภูเขาทอง ผลิตโดย GMMTV ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง gmm25 และทาง YouTube GMMTV Official พร้อมกันทั่วโลก เริ่มตอนแรก สิบสอง สิงหาคมนี้ มูมูหมูแดงคุง ขอขอบคุณเครดิตเนื้อหาและรูปภาพจาก ยูฟิก ดอท มี ผู้จัดการออนไลน์ Twitter OnlyFriends ที เอช GMMTV และ YouTube GMMTV Official เมื่อแอลกอฮอล์ นิโคติน ฟีโรโมน แสงสีและเสียงเพลง เป็นตัวนำพาให้พวกเขาได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มีทั้งความรัก ความร้อนแรง และความลับ ที่กำลังจะกลายเป็นจุดแตกหักของคำว่าเพื่อน และสุดท้ายมาลุ้นว่าความสัมพันธ์เพื่อนที่ข้ามเส้นจนกลายเป็นเพื่อนต้องห้ามจะลงเอยอย่างไร รอชมพร้อมกันได้กับหมูหมูชวนดูซีรีส์วายการันตีความร้อนแรงแซ่บเวอร์แน่นอน